ปีนี้หนาวนาน บันทึกไว้ บันทึกความทรงจำไว้ มีนาปีนี้กลางเดือนแล้ว ความขาวยังไม่ไปไหนเลย ไม่ว่าจะความหนาวหรือว่าความหนาว สิ่งมีชีวิตก็ยังดำเนินไปตามปกติ น้องกวางก็ยังออกมาหากินเหมือนเดิมเช่นเคย เบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งดินแดนพิศวงนี่ล่ะ มืดอึกคือ ดินแดนพิศวง เหมือนไหม เหมือนไหม บรรยากาศหกโมงเช้า วันนี้วัน วันเสาร์ วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนา ปี สองพันยี่สิบห้า อ่า บันทึกไว้ บันทึกไว้ แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน บางปีอะ ตั้งแต่ต้นมีนาแล้ว แถวเนี่ยกลายเป็นสีเขียวแล้ว บางปีก็กองท่วมหัว <laughs> บางปีก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ก็คือประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้แหละ ขาวๆนี่แหละ แต่ถนนโอเคแล้ว ถนน ถนนนี่ปกติแล้ว แต่ว่าความรื่นนี่ โอ้โห สุดยอด อาจจะบ่มี บ่มีน้ำแข็ง เพราะว่ากวาด กวาดแบบ กวาดแบบสุดๆอะ <laughs> กวาดแบบ เฮ็ดจั่งใดหิมะจั่งจะละลายไว หรือว่าท้องถนนจั่งสิกลับมาเป็นปกติ ก็คือต้องกวาด กวาดแบบลงลึก ถนนก็จะปกติ เดินง่าย เดินสะดวก คนเดินออกกำลังกายแบบสบายๆเลย มาส่องน้องกวาง ซูมเข้าไปสิ มีกี่ตัว เพิ่งจะออกมาจากหลังบ้าน หลังบ้านคน อ่า เขาจะมีเศษอาหาร มีผลไม้ มีหยังมาวางไว้หลังบ้าน อ่ะ เขาข้ามฟากถนนมาจากป่าข้างหลังบ้าน เขาก็จะมากินก่อน เก็บเสบียงก่อนเล็กน้อย แล้วก็เดินข้ามภูเขา เดินข้ามภูเขาลูกเนี้ย ก็จะเป็นทุ่งกว้าง หม้องทำมาหากินของเขา ฮอดตอนแลงเขาก็กลับมาหม้องเก่านี่แหละ กลับมาหม้องเก่าก็คือกลับมาแถวนี้แหละ บางเทื่อก็ถ้ามีคนหลายเขาก็บ่ค่อยมาปานใด แต่เขาก็บ่ย้านนะ แต่ แต่รู้สึกว่าตอน ตอน ตอนแลงอะ ขากลับอะ เขาจะบ่ค่อย บ่ค่อยแวะปานใด บ่ค่อยเห็นแหม เห็นกันน้อย แต่ว่าตอนเช้านี่คือแบบ มันเงียบเนาะ คนก็บางบ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตื่น ประมาณเนี้ย แต่ก็มีอาหารมีหยังให้เขาได้กินให้เล็มอยู่ เขาก็โอเค แวะผ่าน พัก พักเก็บเสบียง